กล้องชัดเปล่าอ่ะ เออสวัสดีค่ะ ก็วันนี้จะมาบอกแจ้งข่าวกับเรื่องพัสดุนะคะ <coughs> เว้ยขอโทษที่สะเอะ <coughs> เสียงแหบหน่อยนะคะ เพราะเราไม่สบายนะคะ ก็คือแบบว่าเราก็ไอ้นี่ใช่ไหม เราก็ใจนี่ใช่ไหมคะ เอ่มก็แบบว่า ก็คือเรื่องพัสดุเนี่ย เราสั่งสกูชี่เอาไว้ เราจองไว้นะคะ ต้องเป็นรอนานนะคะ เดือนกันยา มิมิถุนา มิถุนา เอ้ย เดือนนั้นก็มิถุนาอันนี้ นับตั้งแต่มิถุนา มิถุนากรกฎาสิงหากันยา กรกฎา มิถุนา สี่เดือนค่ะ สี่เดือนจึงจะ จึงจะไอ้นี่ได้นะคะ พัสดุมาส่งของได้นะคะ ต้องมาส่งที่บ้านเรานะ พอดีว่าแม่เรากำลังจะโอนเงินให้อยู่ แม่เราถามแม่แล้วนะคะ พอดีว่าแม่โอนให้แล้วประมาณ โอนที่เราไปบอกแม่ค้าแล้วอะ บ๊ายบาย